มักพบการระบาดในผู้ป่วยเด็กนะครับและผู้ป่วยสูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคปอดและโรคหัวใจครับ ผมชื่อนายแพทย์กิตธี ติรกิจพานิชนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางโรคระบบทางเดินหายใจประจำโรงพยาบาลรวมใจรักครับ hMPV เป็นชื่อย่อของไวรัสชนิดหนึ่ง ย่อมาจาก Human Metapneumovirus ครับ ซึ่งเป็นไวรัสที่พบได้บ่อยในฤดูฝนและฤดูหนาวในประเทศไทยครับ ในส่วนของอาการของผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับ จะแบ่งได้เป็น 2 รูปแบบครับ 1 คือเป็นการติดเชื้อในส่วนของระบบทางเดินหายใจส่วนบน ซึ่งอาการนะครับก็จะมาคล้ายๆของไข้หวัดปกติเลย ได้แก่มีอาการไข้ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ส่วนถ้าผู้ป่วยนะครับมีการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจส่วนล่างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของอาการหายใจหอบเหนื่อย หายใจมีเสียงวีดนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยอาจมีอาการเจ็บหน้าอกได้ครับ เนื่องจากไวรัสชนิดนี้นะครับในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาเฉพาะนะครับหรือว่าวัคซีนในการป้องกันการรักษาหลักๆนะครับ จึงเป็นในเรื่องของการรักษาแบบประคับประคองตามอาการ ในผู้ป่วยที่มีอาการเพียงเล็กน้อยนะครับ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำนะครับในปริมาณมากนะครับ หากมีไข้ให้รับประทานยาลดไข้ครับ ส่วนในผู้ป่วยครับที่มีอาการรุนแรงนะครับ อาจมีความจำเป็นที่ต้องได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาล หากมีภาวะออกซิเจนต่ำต้องได้รับออกซิเจนเสริมนะครับ ถ้ามีภาวะในเรื่องของหลอดลมหายใจตีบ อาจจะต้องได้รับยาขยายหลอดลม แล้วก็ตรวจติดตามอาการอย่างใกล้ชิดภายในโรงพยาบาลครับ ในด้านของการป้องกันเชื้อไวรัสชนิดนี้นะครับ ควรแนะนำให้แยกผู้ป่วยนะครับเป็นระยะเวลาอย่างต่ำ 7-10 วัน หรือจนกว่าจะไม่มีไข้ครับ และควรจะใส่หน้ากากอนามัยนะครับ หากมีอาการไอจามนะครับ ควรปิดปากปิดจมูกนะครับ ควรล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ล้างที่เราไปสัมผัส เช่นในเรื่องของประตูลูกบิดหรือโทรศัพท์ครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูล เกี่ยวกับการติดเชื้อไวรัส hMPV ท่านสามารถเข้ามาตรวจรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โรงพยาบาลรวมใจรักครับ